ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ้ามี YouTube ช่องอีสานบ้านของเองพี่น้องผมสิ่งที่พี่ที่น้องเห็นอยู่ที่ฟ้ากำลังขึ้นพี่น้อง ฟ้ากำลังขึ้นนี่บ่ได้หมายถึงว่าแจ้งอีหยังเด้ ยินนี่ประมาณตีห้า ตีห้าครับบ้ามีเบิ่งเวลาแล้ว กะพาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดแบบไฟแก่ตัวเนี่ยพาตะไปแท่งเอียน ยิ่งนั่นยิ่งนี่ทำบาปหลายก็บ่ได้พี่น้องแต่ว่าคันพ่อก็สิเอาคือเก่าล่ะคันมันบ่ผิดกฎหมายเอากับพวกมานำอยู่พี่น้อง ไปไปเบิ่งไฟแก้ตัวเฮาสิได้บ่ได้เกิดบ่เกิดส่วนสมาชิกท่านใดล่มพี่น้องนี่เนี่ยฝนตกเบิดคืนเบิดมื้อน้ำท่วมไปเบิดละอยู่หน้าท่วมหลายกว่าเก่าอีกมันเป็นตาบ้ามีอะไรสดว่าตัว อ่ะ ผู้ใดเขาก็จมว่าเดือดร้อนพี่น้องบ่มีผู้ใดบ่จมเลยบ้ามีได้กระตามาเด้อครับเด้อนี่ได้กระตามาอ่ากระตาหน่วยนี่เป็นกระตาที่บ้ามีจับสลากเราหมาเหี่ยวใส่นั่นล่ะพี่น้อง เป็นกระตาที่หมาเหี่ยวใส่แล้วนาสีหมานพี่น้องผมเฮาก็เอามาใส่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ยังใหม่ๆอยู่ เอา ไปลุยสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาให้บ้าวมีหมานเนี่ยเด้อ กับพวกเขามาซื้อแล้วพี่น้องผมกันเหนียวเนาะพี่น้องเนาะว่าเทียเขาเป็นนั่นเป็นนี่ มันอยู่ใส่เห็ดเป็นดอกอย่างไรอันนี้ ทางที่ไปนี่ รู้สึกว่าสิไก่พี่ภาษากลัวหมูแต่ว่ากะกะเข้าไปได้พี่น้องเขาเข้าไปดูแล้วเขาเข้าไปได้แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากได้ มันผัดเป็นเห็ดหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ไปจังใดบ้าง มันต้องผ่านพี่ภาษาเด็กหน่อยก่อนนะครับพี่ภาษาอ่าเด็กหน่อยหรือว่าพี่ภาษาไต่หงก่อนเขาต้องผ่านหมองนี้ก่อน ซึ่งบ้าวมีก็บ่อยากผ่านปานใดล่ะแต่ว่า ถ้ามันจำเป็นต้องไปก็ต้องไปอ่ะ มันมีแตาห้อยไก่เด้นี่ไก่ปลา นี่ห้อยเชียไก่ปลา นี่ นั่น คุณนะครับ ตะเวนเฮาไอ้อีเกิงเฮาเห็นบ่ครับ ที่บ้ามีซ่องไปนะนั่นคืออีเกิงนะครับเรื่องหอมสีตก เอาไปลุยพี่น้องสอดไสกับสอดหัน มาขนาดนี้บ้ามียานบ่ได้แต่เฮ็ดนั่นล่ะ คือจังไปเลือกออกเอาเนาะพี่น้องเนาะได้เฮ็ดได้เฮาเอาก่อน จังไปเลือกออก เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดเฟี้ยงบ่ เฮ็ดอีหยังบ่ฮู้ พี่น้องบอกเอา พูดนะเสียงนกอุ้ยแต่ว่าห้อยไก่ปลาหลายหลายพี่น้องนี่ นี่ก็แม่นนี่ ห้อยเชีย เห็นบ่ครับ ว่าเป็นคนเชียเด้อครับนี่ บ่เกิดบ่เพิ่นคือว่าเกิดดีเด้ผู้ใดมาก็ได้ว่าซั่น บัดบ่าวมีมามันสิได้บ่เด้ ไปใส่บาตร ไปใส่ละบาด เก็บเห็ดบ่หูจักป่าคือเพิ่นนี่ลำบากพี่น้อง อาศัยยังเดา เดาไปเดามาก็ทะลุพิภาษาเกินได้ คันทะลุพิภาษาแล้วได้เฮ็ดบ่ว่าเด้ เนี่ยจังเสียมันบ่มีทางย่างบ้ามีบูไปได้จังไดวะ เอากระโพกกระควางกระข้าบาดนี่ เอาเอา เขาก็ย่านเนาะก็ว่าเขาป้ากลางคืน เฮ้ย เฮ้ย พูดเนี่ยเสียงนกแสก บนเพิ่นเก็บเอาเบิดแล้วบ่แถวเจ้าของหน้าเพิ่น นี่แหละบาดสิออกกันยากเด้อบาดจะสิออกทางใดเด้บาด <laughs> คนมาหาเห็ดเห็ดแห่งบ่จักทางเป็นกลางคืนหลงแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวหลงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหาทางก่อนเลยครับเด้อ ขออนุญาตหาทางก่อน อันนี้เห็ดอีหยังพี่น้องนี่ ตัวนี้น่าสิกินได้กินได้บ่ได้บอกบ้ามีเด้อครับเด้อเอาให้เรียบ คือบ่เห็นเป็นดอกโพจุลูจิหลีอยู่มันจังใด ผู้เขามาเก็บเขาคือได้คักแท้ ลงไปตายแต่มีภาษาหลายกับพี่น้องก็สิหุ่นหวยเด้บ้ามีก็หุ่นหวยอยู่เด้พี่น้อง ย่างไกลอีกกูไปจังได ฝนก็สิมาพี่น้องลมก็แห้งบาดนี่ โอ้ย คือบ่มีจักดอกพี่น้องผม เฮ้ย อิหยังวะ แล้วการไปการมานี่คือมัน มันหกไปหน้า ต้องแจ้งก่อนพุ่นแหล้วว่ามีหยังสิออกป่าได้ จังได้กับเขาพี่ภาษาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้ ขอเห็ดขอหาวด้วยครับเด้อ อืม อิหยังวะ พี่บ่าวมีงง มาขนาดนี้บ่พอเห็ดจักดอกเลย เพิ่นว่าเฮ็ดก่อเกิดดีดีว่าซั่น โอ้ยคันสิบ่ได้หยังพ้อหนูจักตัวก็เอาเด้อนี่แหละมันบ่มีทางย่างจังซี่แหล้วบาด ประเด็นสำคัญคือมีเสียงหมาเฮา มีเสียงหมาเฮาแสดงว่าใกล้เฮียนคนไปเฮาไปเริ่มต้นอยู่ที่เฮียนคนใหม่ ไปเริ่มต้นอยู่ที่เฮียนคนใหม่พี่น้อง บ่ฮู้อะพาไปเลย นี่มันมีหมาเฮา ใส่ ใส่ตัวหมาอยู่ใส่ อ๋อ นี่ตัวหมา โอ้ออกป่าได้แล้วพี่น้อง มีเห็ดจักดอกเลย ออกป่าได้แล้วนี่ครับนี่หมา นี่หมาแสดงว่า เขาออกมาทางนี้ เขาก็จะควรเข้าไปนี่มองพี่ภาษา ใช่ละ โอ้ยเห็นคลิปนี้เอาหยังบ่ได้นี่สิไปเอาไก่พี่เตี้ยอีกแล้วเนาะนี่ งงว่ะ เฮ้ยพี่น้องเดี๋ยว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 มีแสงไฟมีแสงไฟ เขาต้องไปเฝ้าย่างไปหา เทียมเป็นคนพี่น้องเทียมเป็นคน พี่เป่าคือสิบ่แม่นดอกไปลุย เดี๋ยวไปถามวิธีเก็บแล้วเพิ่นได้หลายได้หน่อยเบิ่ง เอ่อ ห้อยเชี่ยมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง ห้อยเชี่ยมุนอุ้ยปุ้ยเลย แสดงว่า เพิ่นต้องใส่วิธีเชี่ยอย่าฟ้าไปอย่าฟ้าไปให้เบิ่งนำเนี่ย มันเป็นดอกจังใดเหยียดเห็ด คันว่าเชี่ยกัด ใบตองหน่อยๆมันสิเชี่ยได้จังใด ผู้ใดพี่น้องบ่หูบ่หูไปไปไป ไป หาเพิ่นกัน บ่แม่นผีแม่นบ่ครับ ไป เฮ้ยเพิ่นไปพูดแล้วพี่น้องเพิ่นไปพูดแล้ว เพิ่นไปพูดแล้วนำไปนำไป นำไป นำไปนำไปเฮา เฮ้ยนี่ลักสกอนลักหนึ่งนี่ นี่ มันกับภาษาชัดๆแล้วพี่น้องผม ขอขอโทษครับผู้ใดครับผม ครับผมว่าสิมาเจ็บเห็ดครับ เพิ่นคือว่าเกิดดีครับแกครับ
โอ้ยบ่มีดอกมาก
ใส่คุณพ่อโอ้คุณพ่ออยู่ไอ้กู้ภัยเฮาแม่นบ่นี่
แม่นครับ
กู้ภัยนี่เพิ่นได้พี่น้อง
เอ้ยซ้ำนี่แหละบ่มี
โอ้โอเคอยู่ครับโอเคอยู่บ่มีได้ซ้ำนี่เห็ดแต่ว่าเห็ดอันนี้เกิดแล้วเนาะครับเนาะเห็ดไข่
อืม ครับ ครับครับห้อมเกิดห้อมเกิด
ครับครับครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับเด้อ
ครับเอาเลาะไปซั่นละ
อันนี้แม่นเห็ดกินได้
เอ้ย
แม่นเห็ดกินได้อยู่บ่ครับนี่
โอ้มันกินบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้บ่ครับ
เอ้ย
เห็ดกินบ่ได้ผมสิทิมอันนี้กระเทเบี้ยบ่
แม่น
อ๋อ
กินบ่ได้กินบ่ได้
ทิมพี่น้องกินบ่ได้ทิมบ่ได้จักดอก อ่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ
ครับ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 เอาเลาะหา
อาบานนี้เฮาย่างไปทางพี่สิไปทะลุไสตามคุณพ่อไปนี่คันเฮาไปทางนี้ไปทะลุไสครับ
พุ่นแล้ว ทางปั๊มน้ำมันทางบ้านไผ่พุ่นแล้ว
อ๋อ
หาเรื่องไว้สิแล้ว
ใส่ครับใส่ดอกได้ได้บอกแน่นี่ให้เบิ่งนำแน่ โอ้อันนี้เขาเอิ้นเห็ดอีหยังครับนี่
เห็ดกอ
เห็ดกอพี่น้องนี่เห็ดกอเอาคุณพ่อเจ็บ
อ้าว
เอาบัดข่อยคือบ่เห็น
ก็หาไปจังซี่แล้ว
อ๋อเอาเอาเอาเรียกสิลองหาคือคุณพ่อเบิ่ง
หาเบิ่งไปเรื่อยๆ
มันสิขึ้นเห็นเหลี่ยมมากมากรวดแม่นบ่ครับ
งาน มันก็อึดแล้วล่ะบ่มี
คนก็เอา โอ้ เห็นสร้างสีบ้ามีขี่น้ำสร้าง โอ้เพิ่นต้องเชียร์นำว่าซั่นพี่น้อง เอาละบ้ามีเอาปืนมาหยังวะ ครับ เชียร์บ่เป็นคือกันผมก็ได้
พ่อก็จังเอา
ครับ โอ้เพิ่นออกมาก่อนพี่น้อง เพิ่นออกมาก่อน มันสิเชียร์จังไดใบไม้น้อยก็ดอกพี่น้องจังซี่ ง่วงผู้เพิ่นเจ็บได้เด้ เห็นจักดอกนี่เด้อสาธุมาเก็บเห็ดบ่ได้จักดอกนี่พี่น้องเขาสาอีกเด้นี่ สอดใส่ทะลุใส่เหลว บ้ามีว่าบ้ามีบ่ถนัดแล้วขันแนวนี่พี่น้อง ก็ไปหายิงนั่นยิงนี่มันก็มา คือเป็นตาได้ตายแท้ละ โอ้ยมันก็เบิดยามมันนี่แล้วครับ เบิดยามมันแล้ว ไต่กบไต่เขียดก็ว่ายามมันไข่อีกละ เอฟ ซี เฮาก็ว่า ปล่อยแน่เพิ่นว่ามันก็ไข่อีหลีนี่ล่ะปลาเขียดยามนี่ อ่าเอ้ยบ่เห็นจักดอกเลย ก็มาเงียบแท้บาด แม่นบ่พี่น้องว่ากินได้บ่นี่ มันต้องแม่นล่ะนี่ กินได้บ่วะ เอาติดตาไปในจักดอก เฮ็ดที่หูจักก็บ่เห็นเว้ย จักสิไปทะลุไส เฮ็ดอีหยังพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ็ดอีหยังวะ เฮ็ดอีหยังวะนี่ พี่ดอกหนึ่งเท่าแล้วนี่ดอกนี้เท่าแล้วพี่น้อง เฮ็ดอีหยังวะ อันนี้ว่ามีค่อนข้างมั่นใจว่าสิเป็นเห็ดกินได้พี่น้อง นี่ นี่ เป็นเห็ดกินได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่เขาเอิ่นว่าเห็ดกอ อาจจะพอหูอยู่เดี๋ยว มีดอกหนึ่ง วาสนาพอแล้วบาดนี่มึงละเต็มตาแท้พี่น้อง นี่ นี่ครับ เพิ่นว่าหาง่ายๆว่าซั่นเห็ดอันนี้ เบิ่งเอาครับนี่เขาเอิ่นเห็ดกอพี่น้องนี่ เกิดอยู่นำจังสี่บ่เนี่ย อืม ว่าเกิดเกิดเป็นหมู่เชียเอาว่าซั่น เสียมก็บ่ได้เอามาแล้วเอากระโปงมาแทนเนาะ สองดอก มันมองมันหรือเปล่านี่ มองมันหรือเปล่านี่ เย่เฮ็ดอีหยังนี่ บ่แน่ใจ กินได้บ่ได้พี่น้องบอกผมเด้อบอกบ่าวมี โอ้นี่ดอกนึงพี่น้อง เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ อ๋อ นี่ครับเฮ็ดก้อว่าสั่นเพิ่นว่าเด้อนี่เพิ่นพาว่าพี่น้องผม เก็บไปเรื่อยๆ อืม อืม ส่วนทางออกจังว่ากันพี่น้องผมไปเรื่อยๆก่อน บ่าวมีสิพยายามหลีกเลี่ยงทางไปป่าช้าให้มากที่สุดเด้อครับเด้อเพราะว่า จักเฮาสิไปหยังน่ะนะครับ ไปก็รบกวนเพิ่นซื่อๆโอ้โหพี่น้องโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหพออีกแล้วบอกแล้วหมานบ่าวมีหมานหมานพี่น้องผมหมาน หมาน หมานเฮ็ดอีหยังหมานพี่น้องผม อุ้ยเจอเขาแล้วดอกนี่เคียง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 พี่น้องผมเคียงเคียง เอาซะเลยอีหยังบุนี่ เอาไปเลย เอาไปเลย จะให้ผู้เฒ่าเพิ่นเรียกถิ่มเด้อครับเด้ออย่ามั่นใจคันพ่อแบบบ้ามีอย่าฝ้าวไปเอาเด้อครับเด้อ มั่นใจเอาเก็บไปก่อน เอาปริมาณเอาปริมาณ เอาปริมาณ ใส่อีกมีอีกบ่ เฮ้ย อันนี้เฮ็ดอีหยังสันนี่ อันนี้เฮ็ดอีหยังสันนี่ โอ้พออีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้วโอ้ยดอกงามๆ ดอกงามๆดอกงามๆ คุณนะ อิหยังวะ เฮ็ดอิหยังวะ เพิ่นคือบ่เอาวะ เพิ่นต้องกายมาทางนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่เอา อืม เฮาสิไปไสดี เฮ้ย โอ้พี่น้องผม เกิดอยู่นี่พี่เกิดอยู่นี่พี่ภาษาบ่อุ้ยอุ้ยดอกบางงามพี่น้องผมดอกบางงามพี่น้องผมเบิ่งเอา เบิ่งเอา ยี่ อุ้ย ดอกบักย่างไง ดอกบักย่างไง นี่ดอกนึง คือพวกคือจะเข้าเข้าเจ้าบ่กล้าเข้าพี่ภาษาบ่วะ สองดอกหนึ่งบ่ บ้ามีหลายๆนี่เป็นหยังอ่าในที่สุด เฮาก็ได้สาธุสาธุอีพ่ออีแม่เอ้ย แม่นเบิดพี่น้อง แม่นเบิดนี่ เอาคุณพ่อคุณแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่อีอ่า พ่อเหลาอายุ แปดสิบหกปี พ่อเหลาอายุแปดสิบหกปี พ่อใดแน่ล่ะมู่นั่น มู่นี่ บ้ามีบ่เคยมาฟังนี่จักเทื่อพี่น้อง อู้ เกิดเฮ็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 ดโอ้ยดอกนี่มุนโพด เอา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  เก็บเฮ็ดในพี่ภาษาพี่น้องผม คุณพ่อหยังล่ะนี่ มู่นี่คุณพ่อหยัง โอ้ย แม่นไปเบิดเลยพี่น้อง พุ่นในป้าพุ่นกับแม่นพุ่น ขออนุญาตบาดคำเด้อครับเด้อบ่าวมีมาเก็บเห็ด คือมันเป็นอีหยังครับ บ่าวมีบ่หัวต้องมา เคยมาเล่นมาไดน้ำเพิ่นบ่เนาะส่วนฟังทางนี่เพิ่นว่าไทบ้านเขาจะว่าเป็นอ่าพี่ภาษาเก่าเป็นอ่าเป็น ขวานเก่าเป็นอีหยังน่ะนะนี่ นี่ครับ เป็นขวานเก่าสมัยสามสี่ห้าสิบปีที่แล้วอะครับ อายุขั้นต่ำประมาณห้าสิบปีที่แล้วพี่น้องนี่เดินนี่ เราสิบ่มีเขาเจ้าเอามาใส่นี่คุณพ่อเก่าแก่คุณพ่อหยัง คุณพ่อหยังนี่เก่าแก่อายุอ่านบ่ออกเลย โอ้ ชีวิตข่อยนี่เป็นจังซี่โอ้มาทะลุตะเวนตกปีภาษาเลยบาด โอ้ครับครับบ้ามีขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ บ้ามีขอโทษขออภัยหลายๆครับอีพ่ออีแม่เอ้ย บ่มีหูหนูบ่แถวนี่ ลักไม้ นี่ครับใครเป็นพี่ภาษาเก่าๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ลักไม้ ลักไม้ลักใด เออ พูดนะ แม่นไปเบิดอายุเจ็ดสิบปีสั่นคุณพ่อคนนั้น โอ้ยบ่าวมีก็ได้ เอาไปเขาเลือกทางใดทางออก เอามาพี่พี่น้อง พาตะบีภาษาดิเดี๋ยวนี้บ่ได้ตั้งใจมาดิพี่น้อง บ่าวมีบ่ได้ตั้งใจมาดิแต่ว่า คือย่างนำทางนำทางมาเรื่อยๆมันมันเคยมาแม่นบ่ครับความเคยชินรักเก่าๆจังซี่ครับนี่ หก อายุ ยี่สิบอุ้ยอายุยี่สิบเจ็ดปีพี่น้องผม ผู้ใดคืออายุหน่อยแท้บาทนี่ โอ้ยอายุเพิ่นน้อยหน่อยพี่น้อง เก็บเห็ดทะลุป่าช้า ต้องทำใจพี่น้องผม โอ้ เอาบามีบ่ไปต่อดอกขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านเองขอโทษอีพ่ออีแม่คุณปู่คุณยาสังกะสาปู่สังกะสีพี่น้องพ้องไฟทุกคู่ทุกคน ไอ้ไส้เยี่ยยิ่งน้องนุ่งครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม ไปต่อบ่ได้ดอกไปต่อกับบ่ทันแล้วเขาจะเอาเบิดแล้วมาย่ำได้กับพ่อแต่พี่ภาษา ส่วนสิมาขอเลขงวดหน้าพี่น้องผมจังว่ากันเด้ออีพ่ออีแม่ผู้นั้นผู้นี้เด้อ ให้ บ้ามีมาขอเลขให้เพิ่นเนี่ยบัดเทียเพิ่นถือเพิ่นสิซื้อมือถือให้บ้ามีไหม เอาขอบคุณครับสวัสดีครับ